ในโอกาสเทศกาลปีใหม่ กระผมขอส่งความรัก ความปรารถนาดี และคำขอบคุณ แก่คณาจารย์ บุคลากร และนักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ทุกท่าน ที่ทุ่มเทช่วยกันปฏิบัติหน้าที่ของตนเองอย่างเต็มกำลังความสามารถ ตลอดปี 2568 ที่ผ่านไป เป็นปีที่พวกเราได้พิสูจน์ให้เห็น ทั้งงานหลักในหน้าที่ จิตอาสาเพื่อประชาชน มหาวิทยาลัยได้เปิดเป็นศูนย์พักพิงแก่พี่น้องประชาชน ผู้ประสบภัยตามแนวชายแดนถึง 2 ครั้ง เป็นเวลานานนับเดือน กระผมรู้สึกซาบซึ้งและภาคภูมิใจในความเสียสละและความสามัคคี ที่ได้เป็นที่พึ่งพิงของชุมชนท้องถิ่น สมกับเป็นสถาบันอุดมศึกษาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นโดยแท้จริง จนได้รับคำชื่นชมและกำลังใจมากมายจากทุกสารทิศ ในปีพุทธศักราช 2569 กระผมขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสุข ความเจริญ เป็นปีแห่งโอกาสและความสำเร็จสมหวัง ทั้งส่วนตน ครอบครัว ตลอดทั้งสถาบันอันเป็นที่รักของเราชาวมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์สืบไป